เคยสงสัยไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคนอื่นกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาถอดรหัสภาษากายกันครับ มาดูกันว่าเจ้าหน้าที่ FBI เขาใช้ศาสตร์แห่งการสังเกตอวัจนภาษา หรือก็คือภาษาที่ร่างกายพูดเนี่ย เพื่อเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดได้ยังไง
สำหรับการสืบสวนของเราในวันนี้เนี่ย เราจะมาไล่ดูกัน 5 เรื่องหลักๆ เลยครับ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานการสื่อสารที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปเลยนะ ไปจนถึงการอ่านสัญญาณความเครียดจากร่างกายส่วนบน การถอดรหัสท่าทางที่มันบ่งบอกถึงอำนาจ แล้วก็ไปหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในมือกับเท้า และสุดท้ายเราจะไปทำความเข้าใจกันว่าทำไมร่างกายถึงส่งสัญญาณที่ซื่อสัตย์ที่สุดออกมา โดยที่เราไม่รู้ตัว
โอเค เรามาเริ่มกันที่ยอดของภูเขาน้ำแข็งแห่งการสื่อสารกันก่อนเลย คือความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่เราเห็นหรือได้ยินเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นเอง เพราะการสื่อสารส่วนใหญ่ของคนเรา มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราพูดนะครับ แต่มันอยู่ที่วิธีที่เราพูดต่างหากล่ะ
นี่แหละครับ คือกฎที่เรียกว่า 7 38 55 คำพูดที่เราใช้เนี่ยมีผลแค่ 7%เท่านั้นเอง ในขณะที่น้ำเสียงมีผลตั้ง 38%และที่พีคสุดก็คือภาษากายครับ มีผลมากถึง 55%ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เพื่อนบอกว่าสบายดี แต่เสียงเรียบมากแล้วก็หลบตาตลอดเวลา เชื่อไหมล่ะครับพอยต์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คำพูดกับการกระทำมันขัดแย้งกัน คนส่วนใหญ่จะเชื่อการกระทำมากกว่า นี่แหละคือเหตุผลที่นักสืบสวนเขาให้ความสำคัญกับสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูดเป็นอันดับแรกเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มสืบสวนจากเบาะแสชุดแรกกันดีกว่า นั่นก็คือสัญญาณความเครียด ความไม่สบายใจ ที่ร่างกายมันแสดงออกมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัว โดยเฉพาะบริเวณร่างกายส่วนบนเนี่ยแหละครับ ชัดมาก
เบาะแสแรกเลยนะครับ ที่ต้องจับตามองให้ดี คือการสัมผัส หรือการปิดตาครับ อันนี้ถือเป็นหนึ่งในสัญญาณที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว คือเวลาที่เราเครียด หรือว่าเจอข้อมูลที่มันหนักๆ สมองเราจะทำงานหนักมากเลยใช่ไหมครับ การหลับตาหรือปิดตาเนี่ย มันเป็นวิธีที่สมองใช้พักครับ เหมือนกับว่าเป็นการลดการประมวลผลข้อมูลทางภาพชั่วคราว เพื่อลดภาระของตัวเอง ดังนั้นถ้าเห็นใครเผลอเอามือจับตาตอนที่กำลังคุยเรื่องซีเรียสซีเรียสอยู่เนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาคนนั้นกำลังรู้สึกกดดันมากๆเลยล่ะ เบาะแสต่อไปนะครับ อยู่ที่ลำคอเลย บริเวณนี้เป็นจุดที่เปราะบางมาก แล้วก็เต็มไปด้วยปลายประสาททำให้มันเป็นเหมือนหน้าต่างที่แบบเปิดเผยอารมณ์ของเราได้ชัดเจนมากๆเลย การลูบคอเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมการปลอบตัวเองครับ เวลาที่เราประหม่าหรือตื่นตัว ร่างกายจะพยายามหาทางทำให้ระบบประสาทสงบลง การจับคอจึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากสำหรับนักสืบสวน ว่าบุคคลนั้นกำลังรับมือกับความเครียดบางอย่างอยู่
ซึ่งมันก็มีท่าทางที่คล้ายๆกันนะครับ อย่างการขยับเนคไทของผู้ชาย ซึ่งมันอยู่ใกล้คอ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนถูกรัดคอเวลาอึดอัด ส่วนผู้หญิงเรามักจะเห็นการจับที่หน้าอก ซึ่งเป็นตำแหน่งของหัวใจพอดี ทั้งสองท่านี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือการจัดการกับความเครียดเหมือนกันเลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะย้ายจุดโฟกัสของการสืบสวนมาที่ลำตัวและแขนกันบ้าง มาดูกันว่าท่าทางต่างๆ เนี่ย มันสามารถเปิดเผยเรื่องความมั่นใจ ความสนใจ หรือแม้กระทั่งการป้องกันตัวออกมาได้ยังไงบ้าง เรื่องนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยครับ ทิศทางที่ลำตัวของคนเอนไปเนี่ย เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนมาก ว่าเขามีส่วนร่วมกับบทสนทนามากน้อยแค่ไหน คือพอคนเรารู้สึกอึดอัด หรือไม่เห็นด้วยปุ๊บเนี่ย พวกเขามักจะเอนตัวออกจากคู่สนทนาโดยไม่รู้ตัวเลยครับ แต่เรื่องกอดอกเนี่ยต้องดูบริบทด้วยนะครับ ถ้าเป็นการกอดหลวมๆ สบายๆ ก็อาจจะแค่เป็นบุคลิกส่วนตัวของเขา แต่ถ้าอยู่ดีๆ คุยไปคุยมาแล้วกอดแน่นขึ้นมาทันทีเนี่ย นั่นอาจจะหมายความว่าเขากำลังเริ่มไม่สบายใจ หรือว่าปิดกั้นตัวเองจากสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ก็เป็นได้ ท่าทางพวกนี้มันบอกสถานะทางอารมณ์และอำนาจได้ชัดเจนมาก การห่อไหล่ไหล่งุ้มเนี่ยมันทำให้ตัวเราดูเล็กลง ซึ่งแสดงถึงความไม่มั่นใจ แต่ในทางกลับกัน การเท้าสะเอวหรือว่าประสานมือไว้ที่ท้ายทอยเนี่ย มันคือการกินพื้นที่ให้มากที่สุดทำให้ตัวเราดูกว้างขึ้น ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นสัญชาตญาณในการแสดงอำนาจและความมั่นใจนั่นเองครับ เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่น่าจะเรียกว่าน่าสนใจที่สุดในการสืบสวนครั้งนี้แล้ว นั่นก็คือ มือและเท้าครับ มีคนบอกว่านี่คือส่วนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของร่างกายเลยนะ เพราะเป็นส่วนที่สมองส่วนเหตุผลของเราเนี่ยควบคุมได้ยากที่สุดแล้ว จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเท้าเนี่ยมันถูกควบคุมโดยสมองส่วนสัญชาตญาณของเราโดยตรงเลย มันเลยสะท้อนความตั้งใจที่แท้จริงออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ กฎเรื่องทิศทางของเท้านี่ใช้ได้ผลมากเลยครับ สมมุติว่าเรากำลังคุยกับใครสักคน แล้วลองสังเกตดูว่าปลายเท้าของเขาเนี่ยหันไปทางประตูหรือทางออกหรือเปล่า นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกของเขาอยากจะไปที่อื่นแล้วครับ ถึงแม้ว่าลำตัวจะยังหันมาคุยกับเราอยู่ก็ตาม มือก็เป็นอีกส่วนที่เปิดเผยความรู้สึกได้เยอะมาก อย่างแรกเลยนะครับ การประกบปลายนิ้วเข้าด้วยกันแบบนี้ เป็นสัญญาณของความมั่นใจที่ชัดเจนมาก ต่อมาคือการประสานมือแน่น ๆ ซึ่งมักจะหมายถึงความกังวลใจ ส่วนการถูมือก็มีความหมายต่างกันไปครับ ถ้าถูเร็วๆ ก็อาจจะแปลว่า เยี่ยมเลย แต่ถ้าถูช้าๆ เนิบๆ ก็อาจจะกำลังเครียดอยู่ ส่วนการจัดเสื้อผ้าหรือการกัดเล็บ นี่ก็เป็นสัญญาณคลาสสิกของความประหม่าและความวิตกกังวลเลยครับ มาถึงบทสรุปของการสืบสวนแล้วนะครับ เราจะมาไขปริศนาสุดท้ายกัน ว่าทำไมสัญญาณจากร่างกายพวกนี้ถึงเชื่อถือได้นักหนา และอะไรคือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่สมองส่วนนี้ครับ ระบบลิมบิก นี่คือสมองส่วนอารมณ์และสัญชาตญาณของเราเลย มันมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราแล้ว แล้วมันก็ทำงานเร็วกว่าความคิดของเรามากๆ
ลองนึกภาพตามนะครับ สมองลิมบิกเนี่ยคือสมองส่วนเก่าที่ควบคุมสัญชาตญาณ ส่วนนีโอคอร์เทกซ์คือสมองส่วนใหม่ที่ควบคุมเหตุผลและคำพูด ทีนี้พอเราเจอสถานการณ์อะไรที่มันกระตุ้นอารมณ์ปุ๊บ สมองลิมบิกจะตอบสนองทันทีเลยครับ ด้วยภาษากายอย่างเช่น การจับคอที่เราคุยกันไป หรือการที่เท้าชี้ไปทางอื่น มันเกิดขึ้นก่อนที่นีโอคอร์เทกซ์จะทันได้คิดคำโกหกออกมาซะอีก นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ภาษากายมันรั่วไหลออกมา และเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเรา
และตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้รหัสลับของภาษากายกันไปแล้ว คำถามก็คือ จากนี้ไปสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ แบบไหนกันนะ ที่เราจะเริ่มสังเกตเห็นจากคนรอบข้างเป็นอันดับแรก ลองเอาไปสังเกตการณ์ในชีวิตประจำวันดูสิครับ บางทีอาจจะได้พบความจริงที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ก็ได้นะ